เอ่อขอสารภาพปีนี้ครับผมผมขอเกษียณตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาแล้ว
อ๋อ
นะครับลาออกแล้ว
คือตอนนี้ไม่ไม่ได้รับ
<laughs> เกษียณก่อนกำหนดนะครับ
ค่ะก่อนกำหนดนานไหมคะ
เอ่อคำสั่งคำสั่งตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อันนี้คือด้วยเหตุผลเราที่คิดว่า
เรื่องงานเพลงหรือว่าเรื่องยังไง
เอ่อหลายอย่างนะครับด้วยเหตุผลที่เราไม่สามารถที่จะเจียดเวลาให้พอทั้งสองทางนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทางราชการก็ต้องใช้เวลาเยอะเต็มที่นะครับแล้วทางงานเพลงก็ใช้เวลาเต็มที่เหมือนกันนะครับพี่น้องแฟนเพลงก็คิดถึงก็อยากให้ไปเยี่ยมเยือนนะครับบางครั้งเราก็ไปไม่ได้ไม่ไม่พอที่จะไปเยี่ยมเยือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาถ้าเสมือนว่าเราหยิบเรือสองแคมนะครับก็เลยเวลาทั้งสองฝั่งก็ไม่พอนะครับผมตัดสินใจว่าควรจะเลือกทางใดทางหนึ่งก่อน
ค่ะแสดงว่าทุกค่ะแสดงว่าทุกวันนี้ในหนึ่งวันนี้พี่มนต์แคนหลาย
ถูกป่ะ
ทำหลายอย่าง
งานมากเลยไหมคะ
เมื่อก่อนหลายอย่างแต่ตอนนี้ก็ถึงจะลาออกจากราชการแล้วก็ยังหลายอย่าง
ค่ะ
หลักๆทำอะไรอะคะตอนเนี้ยแบบ
ลองค่ะ
เอ่อ
หลักๆที่พี่มนต์แคนทำอะไร
หลักๆนอกจากไปดูแลพี่น้องประชาชนแล้วโอ้โทษทีดูแลพี่น้องแฟนเพลง
เป็นสสแล้วนึกว่าเป็นสสเป็นอะไร
<laughs> แทนเทียนไหม นะครับก็ด้วยอาชีพหลักแล้วก็ทำสวนทำไร่ทำนานะครับ
อ่า
ก่อนที่จะมีทางราชการที่เปิดให้ให้พวกเราได้เล่นคอนเสิร์ตได้นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่กับสวนก็ไร่นานะครับในช่วงนั้นก็ยังรับราชการอยู่ก็ไปดูแลในส่วนของงานราชการด้วย
อืม ค่ะ
ลาออกจากราชการแล้วก็
ร้องเพลง
มา
ค่ะ
รับใช้พี่น้องประชาชน
ทุกวันนี้รับวันละกี่งานคะพี่มนต์แคนตอนนี้
<laughs> เต็มที่ได้งานหนึ่งนะครับ
ได้งานเดียว
เราจำเป็นจริงๆก็สองสองงาน
โอ้แต่มีงานทุกวันเลยใช่ไหมคะตอนนี้
นะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้เกือบทุกวัน
โอ้
นะครับเกือบทุกวัน
ยาวยาวไปถึงเมื่อไหร่อะครับพี่
คิว
ก็น่าจะอยู่
สิ้นปีแล้วไหมคะตอนนี้หรือปีหน้า
น่าจะถึง
ปีหน้า
กลางปีหน้า
โอ้โห
ครับ
มันก็คือว่ากระแสที่เป็นจากโลก
นะครับ
ค่ะ
โซเชียลมันก็คือกระแสแบบงานโชว์ตัวอย่างนี้มัน
เพลง
มีส่วน
ก็ตามมาอยู่แล้ว
มีส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่ามาจากช่วงที่เราห่างห่างเหินจากกันช่วงที่เราต้องเว้นระยะที่สองปีสามปีที่ผ่านมานะครับพี่น้องแฟนเพลงจริงคิดถึงนะครับเท่าที่ผมถามข่าวศิลปินทุกท่านก็คล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดนกันหมด
นะครับ คล้ายๆกันมีงานเยอะทุกคนเลย
ค่ะ
นะครับก็โดนความคิดถึงเรียกหาเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่มนต์แคนคนเดียวที่มีงานเยอะนะครับก็ทุกท่านก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะแต่คนรู้ว่าสถิติที่พี่มนต์แคนทำไว้ร้อยล้านวิวสิบเอ็ดเพลงนี่คือไม่เกินร้อยล้านวิวสิบเอ็ดเพลงนี่คือไม่มีใครมาล้มได้แล้วพี่มนต์แคน
ก็
มีคนบอก
ก็ไม่แน่ครับอนาคตอาจจะมีนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ยกให้พี่น้องแฟนเพลงนะครับยกเครดิตให้พี่น้องแฟนเพลงนะครับเป็นหลักเลยแล้วก็ผู้อยู่ที่เบื้องเบื้องหลังด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทแกรมมี่โกลด์และโดยเฉพาะคุณครูสลาคุณวุฒิผู้ที่สรรหาเพลงดีๆมาให้ผมร้องนะครับแล้วก็คอยดูแลอยู่ตลอดนะครับ
คาดคาดหวังว่าจะครองแชมป์สามปีสี่ปีห้าปีสิบปีอะไรไหมคะพี่
ค่ะ
อันนั้นก็ต้อง ต้องเป็นหน้าที่ของพี่น้องแฟนเพลงตัดสินนะครับ
ค่ะ
นะครับ
เพลงใหม่จะได้ฟังกัน
เพลงใหม่จะได้
ล่าสุดนะครับ มีแล้วครับได้ฟังแล้วฮะ
ปล่อยมาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ค่ะชื่อเพลงค่ะ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
อัลบั้มมาเดอร์ฝันเอ้ย
ค่ะ
มาเดอร์ฝันเอ้ยนะครับคือความฝันที่หายไป
มาเดอร์ฝันเลย ค่ะ
ค่ะ
เราเรียกฝันจาก ที่เราตกใจหายไปจากโควิดที่ทำให้เราตกใจนะครับก็ เหมือนประเพณีอีสานครับเวลา เราตกใจหรือเราไปทำงานอะไรต่างๆที่ที่ที่ สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือสมมุติว่า แต่งงานใหม่อย่างเงี้ยก็จะมีพิธีเรียกขวัญ
อืม
นะครับขึ้นบ้านใหม่ก็มีสู่ขวัญเรียกขวัญ นะครับเพลงมาเดอร์ฝันเอ่ยก็เป็นการเรียกฝันนะครับที่อาจจะหายไปจากใจของพี่น้องแฟนเพลงให้มีกำลังใจมากลับมาอยู่ในใจให้มีกำลังใจ
มาได้ฟัง อ่าตอนนี้ยอดวิวไปเท่าไหร่แล้วคะ
นะครับ อ่าก็ ก็ดีครับดี
ไป ไปเรื่อยๆไป
<laughs> ดีครับ
ปล่อยปล่อยมานานหรือยังคะพี่
เรื่อย
หลายเดือนแล้วครับ
ๆหลายเดือนแล้ว
สามสี่เดือนแล้วได้ฟังแล้วครับแล้วก็
เอาร้อยล้านอีกไหมคะ
ก็
ได้ก็ดี
ก็ แล้วแต่พี่น้องแฟนเพลงจะจะเมตตานะครับ
โอเคนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ไอไอมนแคน
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ
เอ่อตอนราชการนะคะตำแหน่งสุดท้ายคืออหย่างคะ ก่อน
ตำแหน่งสุดท้ายก็อยู่ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
ค่ะเป็นตำรวจค่ะ
เป็นทหารครับ ขออภัยมากผมไม่มีเสียงวันนี้
เอาได้ค่ะ
ไม่เป็นไร
เอาพี่ไม่มีเสียงไม่เราต้องว่าเสียงพี่ปกติคือเสียง
พี่มันแคน ไม่งั้นรบกวน เหรอ
ค่ะอ่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมนต์แคนแก่นคูนครับ
ไอไอมนแคนไม่ได้ออกงานแบบนี้นานยังคะ
นานมากครับ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศ
เข้าชิงแล้ว
วันนี้ก็ดีใจครับที่มีชื่อเข้าชิงด้วยนะครับ
ค่ะเป็น มหาชนใช่ไหมคะรางวัล
ครับผม
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่เป็นขวัญใจเป็นแฟนโดนหลาย
อืม ค่ะ
ก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆยังต้อนรับอยู่เสมอนะครับอบอุ่นเสมอครับงานเพลงของมนต์แคนทุกงานเพลงเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะพี่มนแคนดูแบบเพลงฮิตเยอะมากแล้วแบบเป็นพันล้านวิวรู้สึกไงบ้างคะ
คิดว่าอะไรถึง
<laughs> อันนี้ขอบคุณนะครับต้องโยน ยกความดีความชอบให้แฟนเพลงที่ติดตามในผลงานของเรานะครับแล้วก็ทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังด้วยนะครับ
ค่ะ
ทุกภาคส่วนเลย
ค่ะ
ช่วยกันในวันนี้
คิดคิดว่าอะไรทำให้แบบแฟนเพลงรักแล้วก็อยากจะเข้า
เราครองใจแฟนเพลงได้นานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นที่รักเป็นขวัญใจมหาชน อย่างนี้
จริงๆก็คง ความรักที่ให้มาตั้งนานเลยนะฮะก็คงก็พี่น้องแฟนเพลงให้การต้อนรับแล้วก็ เมตตามาตลอดแล้วก็งานที่พวกเรา ทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังรวมถึงตัวผมเองนะครับที่สื่อสารออกไปก็พยายามที่ จะหาเพลงที่ถูกใจพี่น้องแฟนเพลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลายๆเรื่องราว นะครับโดยเฉพาะยอดไลค์ยอดวิวส่วนมากแล้ว ก็จะมาจากหลายทางนะครับช่วงของ การเล่นแสดงแสดงสดแสดงสดบนเวทีด้วยนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในในฐานะศิลปิน
เวลาไปโชว์แล้วเห็นคนเต้นตามท่าพี่มนแคนเป็นไงบ้างคะ
ใช่ <laughs> ก็สนุกครับสนุกนะครับก็ดีใจนะเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนถ้ามีคนต้อนรับเขาก็อบอุ่นนะครับ
พี่มนต์แคนเล่น TikTok เล่นโซเชียลบ้างไหม
ไม่เลยครับผม
เราไม่ได้เล่นเลย
แต่ว่าพี่พี่คนเอาไปแบบ
ก็ก็มีก็มีก็มี ก็มีทีมงานมีแฟนเพลง เอาหาคลิปมาลงก็มี
ประเทศไทยสองปีซ้อน
นะครับ
อนาคตที่จะเปิด TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เล่นเองอะไรเงี้ย
<laughs> ก็พยายามเดี๋ยวเรียนรู้ก่อนครับ
อ่าค่ะ
ต้อง
พี่บอก ขอถามเรื่องที่ครองแชมป์ยูยอด YouTube ในประเทศไทยสูงสุดสองปีซ้อนค่ะ พี่มนต์แคนรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ ก็ เป็นเรื่องอัศจรรย์สำหรับผม
ค่ะ
ผมเองเป็นศิลปินลูกทุ่งนะครับศิลปินบ้านนอกก็ว่าได้นะครับร้องเพลงศิลปร้องเพลงอีสานนะครับส่วนมากกับหมอลำลูกทุ่งอีสานสองอย่าง นะครับก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆนะครับที่พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาว ทุกภาคเลยที่ให้การต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นอีสานเป็นหลัก
ค่ะ
แฟนเพลงของมนต์แคนคือชาวอีสานเป็นหลักมาก่อนแล้วก็เป็นผู้นำพาเป็นสื่อให้เพลงของมนต์แคนให้ พี่น้อง ทั่วทุกภาคได้รู้จักด้วยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องแฟนเพลง
อืม
และก็โดยเฉพาะผู้ที่ให้ผลงานมานะครับ ครูเพลงผู้สรรสร้างอะไรอยู่เบื้องหลังต่างๆแล้วก็บริษัทที่
อืม
คอยดูแลเป็นผู้ต้นสังกัดคอยดูแลด้วยนะครับ หลายอย่างมารวมกันนะครับเลยทำให้พี่น้องแฟนเพลงได้ ได้ได้ฟังงานดีๆนะ
ค่ะ
พี่มนต์แคนดังทั้งโลกเลยนะพี่แบบต่างประเทศก็รู้จัก
ดังทั่วโลกต่างประเทศก็รู้จักเหมือนกัน
ใช่ <laughs> ก็เท่าที่ไปเยี่ยมเยือนก็พี่น้องชาวไทยเราเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็อบอุ่นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดผมก็ไปที่ ออสเตรเลียมาก็ก็สนุก
ค่ะ
พี่น้องชาวไทยเราเยอะที่โน่น ก็สนุกดีนะ
พี่มนต์แคนว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้เพลงเราถึงแบบโอ้โหมันหลายร้อยล้านวิวเกือบทุกๆเพลงเลยอะครับ
ยอดพุ่งขนาดนี้ค่ะ
เอ่อ
พี่
อาจจะเป็นเนื้อหาของเพลงที่ตรงใจ นะครับเข้ากับจังหวะชีวิตของของพี่น้องแฟนเพลงนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาพวกเราเจอกับ สภาพของไวรัสโควิดระบาดนะครับเราก็อยู่บ้านหลายๆคนก็ต้องหยุดงานอะไรกันนะครับทุกภาค
อืม
ทุกหย่อมย่าก็เจอปัญหาประสบปัญหาด้วยกันงานเพลงของมนต์แคนเป็นเพลงที่ให้กำลังใจ นะครับอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ให้ ได้มีโอกาสให้กำลังใจพี่น้องแฟนเพลงได้เยอะนะครับ
ในมุมมองแบบว่าโลกแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหนแต่ว่าเพลงลูกทุ่งก็ยังคงครองใจแล้วก็
ก็ยัง ครองใจคน
ยังขึ้นไปอันดับหนึ่งอยู่ตลอดเวลา
ผมคิดว่าเป็น
มองยังไง
ผมคิดว่าพี่น้องชาวไทยเรามีความผูกพันนะครับ ก็ อย่างตัวผมเองผมก็เป็นแฟนเพลงของของหลายๆท่านนะครับผมก็ฟังเพลงทุกแนวนะครับผมฟังเพลงลูกทุ่งเป็นหลักนะครับก็เกิดมาจากลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานหมอลำนะครับเพลงภาคกลางเพลงลูกทุ่งภาคกลางเพลงสตริงเพลงสากลผมก็ฟังหมด นะครับพี่น้องชาวไทยเรามีความผูกพันกับเพลงลูกทุ่งนะครับแล้วก็เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่ให้กำลังใจเป็นเพลงที่ขับกล่อม ผ่อนคลายเวลาคิดเครียดเวลาเหนื่อยๆทำงานมาทุกอย่างนะครับฟังเพลงแล้วรู้สึกสบายอันนี้ยกตัวอย่างตัวอย่างตัวผมเองนะ นะครับก็อาจจะอาจจะเพราะเหตุผลนี้นะครับพี่น้องชาวไทยอาจจะคล้ายๆกันกับผม